สักคิ้วกึ่งถาวรด้วยตัวเองนะคะ วันนี้นะคะเจนจะมานำเสนอนะคะ เครื่องสักคิ้วนะคะนี่เลย เป็นเครื่องของเพียวโบนะคะ เป็นของเยอรมนีเครื่องนี้เกือบแสนนะ แล้วเจนซื้อมานะคะ แล้วทีนี้จะทำให้ตัวเองค่ะ อันนี้คือเป็นช่างทำคิ้วอยู่แล้วสามารถทำเองได้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่ช่างแนะนำให้ทำเองเนาะเพราะว่าอาจจะได้ทรงแล้วก็สีที่มันไม่โอเคนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สีที่ใช้นะคะมีสีของเยอรมันด้วยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเจนจะมาลองสีอื่นนะคะ สีของแบรนด์อื่นดูนะ จะบอกเลยก็ได้นะคะ สีจะเป็นสี Deep Coffee เป็นของ Gucci นะคะ เพราะว่าสีเนี้ยค่ะ มันก็ใช้ดีเหมือนกันนะ เป็นสีที่ใช้ดีสีหนึ่ง คือสีเนี้ยมันติดง่ายนะคะ สีเนี้ยติดง่ายนะ เจนก็จะชอบแบบทดลอง ชอบทดลอง ชอบทำ ชอบสรรหาอะไรแบบเทคนิคใหม่ๆ อะไรดีๆ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เจนชอบแบบหาความรู้อะค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ ก็จะพยายามไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ อย่างเรื่องขนตาก็เหมือนกันนะคะ ขนตาเจนก็ต่อเองนะคะ นี่ค่ะ อะไรที่เราชอบเราก็จะพยายามเรียนแล้วก็ฝึกฝน ส่วนเข็มนะคะก็จะเป็นเข็มเพียวโบเหมือนกันนะคะ จากเยอรมนีเหมือนกัน จะใส่เข็มกันนะคะ จะบอกว่าเครื่องตัวนี้คือแบบใช้ดีมากๆนะคะ ถ้าใครเป็นช่างสักก็แนะนำเลยนะคะ เทคนิคที่เจนจะทำวันนี้นะคะ จะเป็นเทคนิคที่ถนอมผิวนะคะ ไม่ทำร้ายผิว เป็นเทคนิคที่ปลอดภัยนะคะ อันนี้จะเป็นการเปิดเข็มของเจนนะคะ เจนจะเปิดแค่ 0.5 มิลเท่านั้นนะ หรือว่าจะเปิดยาวกว่านั้นก็ได้นะคะ แต่การลงไปที่ผิวเราต้องลงแค่เบาๆเท่านั้น แค่ผิวๆนะคะ เจนจะไม่บอกเทคนิคขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเจนไม่ได้รับสอนนะคะ ยังไม่ได้เปิดสอน จริงๆแล้วเจนมีเทคนิคดีๆมากมายเลยนะคะ หลายๆท่านน่าจะไม่ทราบไม่รู้เทคนิคในการทำว่าเราจะทำยังไงให้ผิวลูกค้าไม่เสีย ทำไปแล้วสีไม่เพี้ยนเป็นเขียวแดงม่วง ทำไปแล้วไม่ต้องไปลบไปเลเซอร์ให้เกิดรอยแผลเป็นนะคะ ทำไปแล้วจะดูธรรมชาติสามารถออกงานได้เลยนะ แล้วนะคะ ทำไปด้วยพูดไปด้วยก็ได้นะคะเดี๋ยวเจนจะเปิดก่อนหนึ่งข้างนะ การลงเข็มการทำถ้ามองด้วยตาเปล่าเราจะไม่ทราบนะคะ เราจะไม่รู้ว่าเขาลงยังไง การลงเข็มนะคะ เราดูเขาทำเนี่ย เราจะดูไม่ออกนะคะ ว่าเขาลงแบบไหน เขาทำแบบไหนนะ เราก็จะดูท่าเอาใช่ไหม เราก็จะรู้ว่ามันก็แค่ ถูๆเหมือนระบายสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูเหมือนง่าย แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่งั้นเขาไม่ไปเรียนกันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยค่ะ คนที่เรียนมาบางทีคือบางสถาบันเขาก็ยังสอนไม่ได้แบบละเอียดอะไรมากอะค่ะ เท่าที่เราเห็นมานะคะ เท่าที่เราดูลูกค้าที่ไปทำที่อื่นมาอย่างเงี้ย มันต่างกันนะคะ ต่างจากที่เราทำมากๆนะคะ คือผิวลูกค้าค่อนข้างที่จะไม่เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ของเจนเนี่ยคือที่เจนทำมาเนาะ ที่เจนเคยทำมาเนี่ย มันค่อนข้างจะโอเคเลยค่ะ เหมือนเขียนคิ้วเลยนะ จะไม่ทำร้ายผิวนะคะ นี่เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเจนก็ต้อง สร้างโครงก่อน ในการทำเองเนี่ยเราจะต้องแม่นนะคะ จริงๆอ่ะเจนจะต้องเอามืออีกข้างหนึ่งอ่ะตึงผิวนะคะ ซึ่งมันจะยากเพราะว่าเจนต้องถือกระจกด้วยอะ เราจะต้องตึงผิวให้ตึง ให้ตึงเลยนะคะ เจนมองไม่เห็น เจนต้องมองกระจก โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเจนจะบอกเลยแล้วกันว่าการทำอ่ะเราต้องตึงผิวให้ตึง แล้วเราก็ ดอท ขอบนะคะ ดอทยังไงไม่ให้เป็นจุด อันนี้เจนไม่บอกนะ บางคนดอทแล้วเป็นจุดนะคะ ลอกมาแล้วเห็นเป็นจุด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 อ่ะ ดอทขอบเสร็จนะคะ แล้วเราก็ระบายในตัวคิ้วนะคะ การระบายการลงอะค่ะ ลงสี เทคนิคก็จะไม่เหมือนใครนะคะ เราไม่ได้สักแต่จะลง ไม่ได้สักแต่จะเกา เกายังไง ลงลึกแค่ไหนมันก็ไม่ได้ทำให้ติดนะคะ บางผิวนะ โอเค อันนี้เจนทำให้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเจนจะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจนจะไปส่องกระจกทำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำแล้วรอบแรกเป็นยังไงนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการลงสีคิ้วของเจนนะคะ เป็นยังไงบ้างให้ดูชัดๆเลยนะคะ หางคิ้วนี่แบบคมกริบเลยนะคะ อันนี้แบบ สุดยอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ หัวคิ้วก็จะดูธรรมชาติ อันนี้จะเข้มก่อนนะคะ ประมาณ 3-5 วันนะคะ เข้มแล้วก็หนาแบบนี้ จริงๆอ่ะไม่หนานะ อันนี้เจนทำแบบคิ้วบางนะคะทำคิ้วเล็กนะ แล้วเวลาลอกอะค่ะ มันก็จะหดเล็กลงกว่านี้นิดนึงนะคะ สีจะจางกว่านี้ครึ่งนึงนะคะ เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าลอกแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ลอกอะค่ะ เดี๋ยวเจนจะอัดคลิปให้ดูทุกวันนะคะ ว่าวันแรกวันที่2วันที่3เป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคิ้วที่สำเร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่า ความเท่าอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ 100% เพราะว่ารูปหน้าคนเราอะค่ะ มันจะไม่ได้เท่ากัน 100% นะคะสองข้าง หัวตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาข้างเล็กข้างใหญ่ ความถี่ความกว้างของเปลือกตา ตากับคิ้วความห่างอะไรเงี้ยค่ะ หว่างคิ้วอะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะ 100% แต่เจนพยายามทำให้เท่ากันให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ให้คิ้วเข้ากับรูปหน้าเรานะคะ ดูแล้วดูรวมๆแล้วมันเท่ากันนะคะ ไม่ใช่ว่ารูปหน้าไม่เท่า ตาไม่เท่าก็ต้องทำคิ้วไม่เท่าไม่ใช่นะคะ เจนทำให้มันดูรวมๆแล้วเท่ากันมันโอเคอะค่ะ ค่อนข้างโอเคนะ อ่ะนี่นะคะ โอเคค่ะ สวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลงสีคิ้วกึ่งถาวรนะคะ เป็นการสักแค่ผิวหนังชั้นบน ก็จะได้สีประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้สีที่เจนโชว์ไปนะคะก็คือ Deep Coffee นะคะ เป็นของ Gucci สีนี้โอเคเลยค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะติดดีนะ อันนี้เจนลงไป 3 รอบนะคะ จริงๆอ่ะรอบ 2 ก็ติดแล้ว แต่ว่าเจนก็ค่อยๆเก็บทีละนิดนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ต้องเติมนะคะ เพื่อที่เจนจะได้ไม่ต้องเปลืองเข็มเปลืองสีนะคะ ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ อันนี้ลอกแล้วก็คงจะ perfect เลยนะคะ เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไว้ติดตามกันด้วยนะคะว่าตอนลอกจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ